คือหลายๆ คนก็บอกว่าอยากเห็นน้องแล้วป๊อปก็อยากเห็นเหมือนกัน คือป๊อปตัดสินใจแล้วป๊อปเนี่ยอยากจะให้ซีน่ากับไอเดนนะมีน้องรุ่นต่อไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับป๊อปอีกเช่นเคยในเกม The Sims 4 ค่ะ วันนี้เราอยู่ใน challenge ที่มีชื่อว่า Not So Berry Legacy Challenge ใน part ที่ 7 กันแล้วนะคะ ใน part ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ทำการให้น้องซีน่าของเรานะคะ ได้ไปใช้คำสาปวูดูครบ 5 ครั้ง แล้วก็ทักษะของเราเนี่ยก็ถึงระดับ 8 กันแล้วนะคะทุกคนคือก็จะใกล้เต็ม 10 แล้วนะคะ อันนี้ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เพราะว่าเนี่ยนะคะเราอยู่ที่หัวโจกจอมปลวกระดับ 3/4 แล้วนะคะ แต่ว่าที่น่าเป็นห่วงคืออะไรรู้ไหมทุกคน คือการงานของซีน่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับ 4 อยู่เลยตอนนี้ทำไมถึงน่าเป็นห่วง ก็เพราะว่าอีก 3 วันซีน่าจะเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็คือจะเป็นผู้ใหญ่แล้วอะทุกคน มันก็จะต้องมีน้องคนต่อไปใช่ไหมคะ แล้วเราจะทำทันไหมเนี่ย คือป๊อปมีความคิดดีๆนะทุกคน คือว่าแบบในกฎเขาอะก็ไม่ได้บอกนะ ว่าห้ามเราใช้น้ำยาแห่งความอ่อนวัยดื่มขวดนี้เพื่อย้อนเวลากลับไปภายในช่วงวัยปัจจุบันของซิมคน <laughs> ทุกคนคิดว่าไงป๊อปควรจะย้อนเวลาไหมทุกคน ซีน่าคืออีก 3 วัน อย่างนั้นทุกคนคอมเมนต์มาแล้วกัน ไอเดนเหลือเวลาอีก 3 วันเช่นเดียวกันนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ ทุกคน บ้าไปแล้ว แต้มไอเดนมีอยู่ 57,000 ไอเดนโกงแต้มมะเนี่ย โอ้โห ซื้อได้ทุกอย่างเลยนะเนี่ย ดูซีน่าสิ มีแค่ 3,000 เองอะ คือเราก็เคยใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งคือทำให้อ่านหนังสือไวขึ้นนะคะทุกคน วันนี้เป็นวันเสาร์ วันนี้ไอเดนจะต้องไปทำงาน แต่ซีน่าไม่ต้องไปทำงาน งั้นเดี๋ยววันนี้ป๊อปจะพาทุกคนไปทำงานกับไอเดน1วันนะคะ ป๊อปไม่ได้โกงนะ แต่เราจะหยุดเวลาไว้ก่อน 1 วันนะคะ เพราะว่าถือว่าเราใช้ชีวิตของไอเดนแล้วกันเนาะ ถ้าทุกคนคิดยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ป๊อปตัดสินใจแบบนี้มันไม่น่าจะเป็นการโกงอะไร เพราะมันก็แค่วันเดียวเองนะทุกคน งั้นเรามาปรับเวลานะคะ เปลี่ยนอายุขัยของซิม 1 วันนะคะ เดี๋ยวเรามาปรับคืนกัน ตรงนี้คืออะไรอ่ะ เราปลูกเอาไว้ตั้งแต่ part แรกๆใช่ไหมต้นองุ่น <laughs> ขายให้หมดเลย ขายให้หมดเลยละกันนะอุ้ยได้ตั้ง 56 simoleon เนี่ยทุกคน คือมีคนบอกว่าเป็นพ่อมดเนี่ยเราสามารถไปฝึกเวทมนต์ที่เมืองเวทมนต์ได้ด้วยนะคะทุกคน ไอเดนทำงานตอนเวลา 9 โมงเช้านะทุกคน ให้อาบน้ำแล้วกัน วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ยวันพูดคุยเยี่ยงโจรสลัดนะคะ ไอเดนชอบประเพณีนะทุกคน เพราะว่าเป็นคนเข้าสังคมนะ เรามาดูซีน่า ซีน่าแบบว่าเฉยๆกับประเพณีนี้นะคะทุกคน วันนี้เราจะไปทำงานกับไอเดนกันนะคะทุกคน คือเขาบอกว่าให้ไข1คดี จริงๆป๊อปเนี่ยไม่เคยเล่นอาชีพตำรวจมาก่อนนะคะ จริงๆไม่เคยเล่นอะไรเลย <laughs> เราไม่เคยเล่นอาชีพตำรวจมาก่อน ก็ไม่รู้ว่าไข1คดีเนี่ยทำยังไงอะทุกคน เฮ้ยไอเดนติดกิฟ ทุกคนเราไปเปลี่ยนชุดไอเดนแป๊บหนึ่งนะออกแบบชุดคือตั้งแต่วันแรกที่เราเจอไอเดนอะเราก็รู้เลยว่าไอเดนติดกิฟตอนไอเดนแบบถอดเสื้อผ้าก็คือมันอาจจะเป็นชุดว่ายน้ำของไอเดนนะทุก
Partners Ator.
<laughs> แต่ว่าแบบเราเปลี่ยนกันเถอะนะเรามาดู
Cabra.
ชุดว่ายน้ำ
Oncus Flopa.
เอ้า ก็ออกแล้วนี่ทำไมยังติดกิฟอยู่อ่ะเมื่อกี้ตอนอาบน้ำอ่ะทุกคนเห็นปะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
Bos Beshni.
ทำไมเนี่ยมาติดกิฟทำไม
Swabius Oblit.
อ๋อไม่เป็นไรโอเคมาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ 6:40 นะคะก็ยังไม่9 โมงดังนั้นเราให้ไอเดนทำอะไรเพื่อที่จะแบบว่าเอ้ยไอเดนก็มีความสุขแล้วนี่ว่าถ้าอย่างนั้นเราใช้เวลาให้เป็นประโยชน์โดยการที่ทำการทดลองนะคะก็จะได้พัฒนาทักษะการเป็น พ่อมดไอเดนมาทำอะไรกลางวันแสกๆแบบนี้เพื่อนบ้านไม่มีใครเห็นหรอกนะเพราะไม่มีใครออกมาเลย <laughs> เมืองช่างสกปรกอะไรขนาดนี้เนี่ยทุกคนคือมันทำยังไงให้เมืองมันดีขึ้นนะผู้เล่นเดอะซิมมาหลายปีแต่ไม่เคยรู้อะไรเลยสร้างแต่บ้านอู้ไอเดนว้าวแต้มเพิ่มแล้วมีแต้มทักษะ2แต้มแล้วค่ะทุกคนเราสามารถเรียนทักษะได้นะคะแต่ว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่านะงานของไอเดนจะเริ่มในอีก1ชั่วโมงเยี่ยมเลยค่ะ หลับเอ๊อ้าว1ชั่วโมงเร็วจังอะอะไรเมื่อกี้ยังเกือบ8โมงอยู่เลยเรียกรวมพลนะคะตอนนี้เราจะเข้าร่วมด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้ซีน่าว่าง มากันแล้วค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่กองทัพได้เวลาต่อสู้กับเหล่าร้ายแล้วเหล่าร้ายซิมนะคะทุกคนซีน่าทำไมเหลืองเหลืองอย่างนี้ล่ะซีน่าต้องดูแลตัวเองนะคะลูกวันนี้ขอมาทำงานกับไอเดน1วันป๊อปอยากจะรู้จริงๆว่าไขคดีเนี่ยมันทำยังไงนะจงจับตัวคนร้ายมาไขคดีแรกของคุณเลย <laughs> จะทำยังไงล่ะเนี่ยรับมอบหมายคดีใหม่คือเราก็ยังต้องทำงานที่ตามที่เขามอบหมายมาแบบนี้นะคะคือคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะมันไม่เคยจะว่างเลยใช่ไหมทุกคน <laughs> ที่ทำงานของซีน่าเหมือนกันสวัสดีครับขอใช้คอมพิวเตอร์หน่อยครับออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะครับอันนี้คือใครเอ่ย อันนี้คือนักสืบสวนนะคะ คนนี้คือเจ้าหน้าที่ แล้วก็คนนี้เป็นผู้ช่วย ไอเดนก็เป็นสารวัตรสืบสวนนะคะ อ๋อ เมื่อกี้ป๊อปอ่านผิดสารวัตรสืบสวน ช่วยตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ คือเราต้องเดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุตรงนี้เหรอ โอ้ว้าว อ้าว มันว้าไปเลยเหรอ มากันแล้วค่ะ ที่นี่คือสถานที่เกิดเหตุนะคะ จะได้พบเบาะแสเพื่อให้ตามหาตัวผู้ต้องสงสัยได้นะคะ แล้วก็ให้หาข้าวของที่พังเสียหาย แล้วก็พูดคุยกับพยาน ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องไปถ่ายภาพที่เกิดเหตุ รับรายงานจากพยานแล้วก็เก็บเบาะแสที่เกิดเหตุนะคะ โอ้อันนี้คนนี้ก็เป็นพยานได้ใช่ไหมเราทำอะไรก่อนก็ได้เนาะ งั้นเราไปรับรายงานจากพยานก็ได้ เห็นง่ายสุด โอ้โห มีคนมาทำงานกับเราเต็มไปหมดเลย ใครบ้างเนี่ย รับรายงานแค่1คนเท่านั้น ต่อไปนะคะ ถ่ายภาพ นี่ไงถ่าย แล้วก็เก็บหลักฐานด้วยเลยแช่มาถ่ายรูปนะคะ เก็บเอาไป มีตรงไหนอีกนะที่แปลกๆ อาหารข้าวหมา อาหารข้าวหมาคืออะไร <laughs> จานข้าวน้องหมา อ๋อ นี่ไงบนพื้นนะคะ คือป๊อปคิดว่าหลักฐานนะเนี่ยมัน มันไม่เหมือนคนร้ายเลยทุกคนมันเหมือนเด็กน้อยแบบเอามาวาดเล่นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะทุกคนหมู่บ้านหลังนี้เป็นยังไงนะคะดูมาดูภายนอกกันดีกว่าว้าวเป็นบ้านแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้คือที่ไหนเนี่ยแมปอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเลยทุกคนทำไมป๊อปเห็นแค่นี้อ๋อนี่ไงตรงห้องน้ำถ่ายรูปเก็บหลักฐานอันนี้หรือเปล่าเฮ้ยมีหาลายนิ้วมือด้วยมาหาลายนิ้วมือดีกว่าไอเดนทำไมคอมล่องหนได้นะจะหาไปเรื่อยๆโอ้ยมันหายากเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่เราก็หาไปแล้วอ๋อนี่ไงนี่ไงทุกคนเตาไมโครเวฟหาลายนิ้วมือมาไอเดน come on come on come on turn the radio on หาลายนิ้วมือโอเคครบแล้วค่ะต่อไปก็ต้องกลับไปที่สถานีตำรวจนะกลับยังไงอะ นี่ไงกดที่ตัวเองกลับไปได้เลยกลับมาแล้วค่ะทุกคนต่อไปนะคะใช้เครื่องวิเคราะห์เคมีและคอมพิวเตอร์เพื่อประมวลหลักฐานที่คุณพบในสถานที่เกิดเหตุหลังจากนั้นมีโอกาสที่จะได้พบข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับผู้ก่อคดีนี้นะคะตอนนี้เราต้องไปวิเคราะห์อ๋อคือเราต้องวิเคราะห์หลักฐานทุกคนจำได้ไหมว่าเราเคยเห็นไอเดนที่ ศูนย์วิทยาศาสตร์ที่ซีน่าทำงานอยู่นะคะอ๋อ ยังว่าทำไมตำรวจต้องมานะคะเพราะว่าอาจจะมาเอาหลักฐานมาพิสูจน์อะไรแบบนี้นะคะหรือไม่ก็มาซื้อเครื่องเนี่ย <laughs> แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์ด้วยอ่ะนักเทคนิคประจำแลบโอ้มาทำงานที่นี่นะคะทุกคนอยากให้ซีน่ามาทำงานกับไอเดนจังเลย <laughs> มันทำได้หรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะได้นะไอเดนหนอกำลังพิสูจน์หลักฐานนะคะวิเคราะห์หลักฐานทำได้ดีมากนะคะในตอนนี้ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อบันทึกหลักฐานนะคะต่อไปก็มาใช้คอมพิวเตอร์เพื่อบันทึกหลักฐานใช้เครื่องไหนดีเครื่องนี้แล้วกันนะคะตอนนี้เวลาบ่าย 1แต่ว่างานของไอเดนเนี่ยคือถึง2ขีดแล้วนะเหมือนจะง่ายกว่าซีน่าอีกอะทุกคนซีน่าเหมือนสถานที่มันกว้างแล้วเราต้องใช้เวลาเดินไปเยอะอะส่วนไอเดนนี่แบบแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วเห็นไหมทำได้ดีนะคะตอนนี้ให้ช่วยดำเนินการกับอาชญากรเหล่านี้ก่อนไม่ฮะเราต้องมาทำตรงนี้เหรอเนี่ยถ่ายรูปอาชญากรเอาคนนี้ละกันพิมพ์ลายนิ้วมือเอาทีเดียวเลยนะคะแล้วก็ค้นตัวนะคะเอาถ่ายแล้วอ๋อนี่ไงถ่ายรูปแล้วเรียบร้อยนะคะต่อไปก็เป็นการสแกนลายนิ้วมือค่ะทุกคนต่อไปก็ค้นตัวอาชญากรนะที่จริงอ้าวโอ๊ยอะไรเนี่ยน่ากลัว ที่จริงคือมันควรจะค้นตัวตั้งแต่ก่อนเข้ามาในห้องขังแล้วนะเนี่ยเราต้องคลิกที่ประตูขังคุกนะคะแล้วก็ ขังผู้ต้องหาเดี๋ยวเขาจะหนีออกไปนะต่อไปนะคะขอคนนึงใครก็ได้คนนี้ก็แล้วกันนะพิมพ์ลายนิ้วมือถ่ายรูปอาชญากรแล้วก็ค้นตัวผู้ต้องสงสัยนะคะ โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยเข้าไปได้ค่ะคนต่อไปเชิญออกมาเลยค่ะคนพี่ผมสีน้ำตาลนี้นะคะออกมาเลยนะคะดีมากเลยค่ะเร็วๆสิคะโอเคคนนี้นะคะเขาแต่งหน้าได้แบบจวบจ้าบจวบจ้าบมากเลยนะคะนี่สไตล์การแต่งหน้าของเขาช่างโดดเด่นอะไรแบบนี้นะคะเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยโอเคไปได้หรือยังคะค้างนะคะซิมงงอยู่ซิม <laughs> คือคอมเริ่มแล้วช่วงนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันกระตุกนิดนึงนะคะก็ช่วยกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ป๊อปนะคะ <laughs> ไม่มีงบจะไปซื้อใหม่แล้วทุกคนอัพคอมพิมพ์ลายนิ้วมือเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ค้นตัวเฮ้ยทุกคนดูดิคือทุกอย่างขีดเต็มไปหมดแล้ว ต่อไปก็ค้นตัวนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปอันนี้ ต่อไปก็เป็นการค้นตัวนะคะแล้วไอเดนก็จะรู้สึกอึดอัดอีกเช่นเคย ต่อไปนะคะ คุยกับหัวหน้าแล้วก็สนทนาเรื่องสมมติฐาน หัวหน้า คนนี้หรือเปล่าเนี่ยนั่งโต๊ะใหญ่สุดเลยนะคะให้เลยคนนี้แหละหัวหน้า คือเรายังไขหนึ่งคดีไม่ได้เลย จับตัวคนร้ายมาจับยังไงเล่าหัวหน้าคะขอคุยด้วยนิดนึงนะคะ หัวหน้าคะจับคนร้ายเนี่ยต้องเอามาจากไหนคะตอนนี้4 โมงแล้วจะ6 โมงแล้วนะคะ เราจะเลื่อนขั้นไม่ได้สักทีนึงรับแจ้งความนี่แน่ท่านเห็นใครคนนึงกำลังเล่นไม้ขีดไฟใกล้ถังขยะในสวนสาธารณะถ้าเขายังไม่เปลี่ยนแปลงแนวแล้วก็สักวันหนึ่งความชอบในฟืนไฟพวกนั้นอาจจะก่อตัวเป็นการลอบวางเพลิงก็ได้นะแต่ตอนนี้มันหมดเวลาแล้วทุกคนโอเคป๊อปเล่นไม่เป็นนะแต่ว่าเราทำงานได้3ขีดแล้วหวังว่าไอเดนนั้นนะคะเดี๋ยวป๊อปขอคำนวณก่อนหวังว่าไอเดนจะได้เงินเดือนที่ดีนะคะ จบการงานเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ไอเดนได้ตั้ง609นะคะซีน่าคิดถึงไอเดนหรือเปล่าโอ้ยซีน่าเครียดมากเลยนะคะเพราะว่าหึงนะคะเพราะว่าไอเดนไม่อยู่ใกล้ๆนะดังนั้นมากุมมืออะไม่ไป เฮ้ยเดี๋ยวนะสองคนนี้เป็นเพื่อนกันตอนไหนเนี่ยไม่ไปไม่ไปไม่ไปโอ้ ซีน่าเขินแล้วค่ะทุกคนคือตอนนี้อารมณ์ดีกันทั้งคู่เลยนะคะอ้าวพังอีกแล้วเดี๋ยวให้ไอเดนแอบมาซ่อมห้องน้ำแล้วกันแต่ซีน่าเรายังต้องพัฒนาทักษะการก่อกวนนะคะตอนนี้ซีน่านอนหลับเต็มอิ่มเกือบเต็มอิ่มเราไปที่สระว่ายน้ำดีไหมเนี่ยการรวมกลุ่มนะคะไปรวมกันที่สระว่ายน้ำสิรวมอยู่บ้านเนี่ยคงบ้านพังหมดเลยนะคะทุกคนไม่เหลืออะไรเลยนะมาแล้วค่ะเอ้ยทำไมซีน่าใส่ชุดนี้เนี่ยวันนี้ ชุดนี้เราเคยใส่ได้เหรอวะเราต้องใส่ชุดว่ายน้ำนะคะเพื่อ จะได้เข้ากับทุกคนนะคะเอา ทำไมชุดว่ายน้ำอีน่าเป็นอย่างเงี้ยทุกคนชุดว่ายน้ำซีน่าเปลี่ยนไป อะไรเนี่ยไปเราไปก่อกวนวุ่นวายนะคะเราคุยกับเพื่อนดีกว่าเพราะว่ามันก็ได้ทักษะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ซีน่ารู้สึกอับอายนะคะเนื่องจากซีน่าไม่ทำตามชมรมไม่ทำตามอะไรอ่ะไม่ทำตามกิจกรรมของชมรมฉันกำลังก่อกวนอยู่นะฉันไม่ทำตามตรงไหนฉันไม่สนใจฉันจะทำต่อไปอะนะ <laughs> ท้าให้วิ่งแก้ผ้าตอนนี้เรามีแต้มชมรม400แล้วนะคะทุกคนคือ part ที่แล้วเนี่ยเราไปบอกมาว่าเราอาจจะซื้อตัวเร่งตรรกะนะคะจริงๆแล้วชมรมเนี้ยมันเป็นชมรมที่เราเอาไว้พัฒนาทักษะการก่อกวนแต่ว่าการก่อกวนของซีน่าเนี่ยใกล้จะถึงระดับ10แล้วนะคะสิ่งที่น่าเป็นห่วงนั่นก็คือทักษะเร่งตรรกะเฉพาะหัวหน้าเท่านั้นที่จะเปลี่ยนกิจกรรมของชมรมได้โอ้ my god เราเปลี่ยนกิจกรรมอะไรไม่ได้เลยอะแต่ว่าถ้าเราไม่ทำตามสิ่งที่ชมรมเขาหรือว่ากลุ่มเนี่ยเขาบอกมาว่าให้เราทำอะไรนะคะเราก็จะรู้สึกอับอายแบบนี้นะคะทุกคนแต่ว่า <laughs> ไม่เป็นไร ทุกคนซีน่าเลื่อนระดับ9แล้วนะคะแต่ตอนนี้ตี 4แล้วต้องกลับบ้านด่วนเลย ซีน่าตดอีกแล้วโอเคกลับมาแล้วจ้าซีน่านะคะมานอนเลยนะจ๊ะโอ้ยลืมให้ไอเดนนี่นะคะซ่อมแซมใช้เวทมนต์ repair <laughs> repair ส้วม โอเค ซีน่าไม่เห็นแน่นอนนะคะ อยู่คนละห้องกันนะจ๊ะ หายไหม ไม่ได้หรอ อะไรไอเดนเนี่ย โอ้ยไม่ได้อีกแล้วอ่ะ เวรกรรม เฮ้ยไอเดนต้องไปฝึกนะเนี่ย โอเคได้แล้วนะคะ เกือบตุย ทำไมเสียงมันไม่หายไปวะ <laughs> อ้าว เดี๋ยวนะ มายังไงเนี่ย อะไรวะเนี่ย ถึงว่าเสียงมันไม่หายไป คือมันมายังไงอีกช่วงหนึ่งเนี่ยฮะ ขายเลยนี่แน่ได้110 Simoleon เราต้องสะสม element นั่นก็คือแบบว่าพวกธาตุหินอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเราเคยเห็นอันนี้อยู่นะ ไอ้ที่ใส่หินนะทุกคนแบบที่แสดงธาตุนะคะ มันก็จะมีอยู่สักประมาณ15ธาตุมั้งถ้าจำไม่ผิด เนี่ยเราก็สามารถเอามาใส่ไว้ได้ตรงนี้หรือเปล่าวะใช่แหละทุกคน จะแสดงชุดสะสมธาตุอย่างภาคภูมิใจนะคะ แล้วมันเอามาจากไหน เอามาจากอันนี้หรือเปล่าเนี่ย ที่ซีน่าได้จากการทำงานนะคะทุกคน โอเค งั้นตอนนี้ป๊อปจะกลับมาเปิดอายุไขของซิมนะคะ ให้เป็นเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราได้เล่นไอเดนไปแล้วนะคะ ในระหว่างที่รอซีน่าหลับนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของทั้งสองคน ดังนั้นป๊อปจะให้ไอเดนกับซีน่าเนี่ยไปข้างนอกกันนะคะ เราไปทัวร์เมืองใหม่กันดีกว่า ไอเดนกับซีน่าเนี่ยหลายๆคนน่ะ บอกกับป๊อปว่าอยากจะเห็นน้องรุ่นต่อไปกันแล้วนะคะทุกคน ว้าว อันนี้คือป๊อปไม่ได้สั่งนะเนี่ย ไอเดนเขาอยากจะจุ๊บจุ๊บซีน่าเองนะคะทุกคน โรแมนติกมากเลย วันนี้เราจะไป เที่ยวกันนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดนะ ถ้าสมมติมีน้องเนี่ย เราก็ยังมีเวลาที่จะเล่นตัวซีน่านะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยก็ยังเป็นเด็กอยู่นั่นเองแต่วันนี้เราจะไปเดทกับไอเดนกันดีกว่านะคะทุกคน มาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวป๊อปจะมาเปลี่ยนสถานที่ตรงนี้เหมือนที่ป๊อปเคยบอกไว้นะคะ ตรงนี้มันก็คือแบบว่าเป็นบาร์หรือว่าคาเฟ่นั่นเองนะคะ เราจะมาดูกันว่าในแกลเลอรี่เนี่ยมีที่ไหนบ้างที่น่าสนใจนะคะ เขาสร้างเอาไว้แล้ว นี่นะคะ มีคนทำไว้เต็มไปหมดเลย เฮ้ยทุกคนอันนี้สวยมาก ป๊อปจะเลือกอันนี้กันแล้วกันนะคะ ทุกคนลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะมาแล้วค่ะ โอ้โห คือจะมองไม่เห็นอะไรเลย ทุกอย่างเป็นแบบว่าเป็นหิมะปกคลุมเราจะเข้ามาดูข้างในกันนะคะ <gasps> ว้าว สวยจังเลยอุ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นเบียร์อยู่ข้างในนะคะ เราสามารถเข้ามาได้ไหม มาที่นี่ได้ นี่ไงเขากำลังเข้ามากัน เป้าหมายหลักก็คือพูดคุยกับเนื้อคู่ของคุณนะคะ นี่คือด้านในนะคะ เปิดเพลงได้บรรยากาศญี่ปุ่นมากๆเลยอุ้ยเอาซีน่าลงไปนอนอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย คือหลายๆคนก็บอกว่าอยากเห็นน้องแล้วป๊อปก็อยากเห็นเหมือนกัน คือป๊อปตัดสินใจแล้ว ป๊อปคิดว่าเราจะมีกันนะคะ นั่นแหละทุกคนคือป๊อปเนี่ยอยากจะให้ซีน่ากับไอเดนนะมีน้องรุ่นต่อไปนะคะทุกคน เพราะว่าป๊อปกลัวซีน่าเนี่ยจะอายุมากเกินไปนะคะ แล้วก็ถึงจะมีลูกเนี่ยเราก็ยังมีเวลาให้ซีน่าทำตามความปรารถนาสูงสุดนะคะ ป๊อปอยากให้ซีน่ามีลูกค่ะทุกคน เราจะต้องทำได้ใช่ไหมทุกคน ป๊อปอยากรู้แล้วว่าทุกคนว่าน้องโรสของเราจะเป็นยังไง แต่ว่าในกฎเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าให้ซีน่ามีลูกได้แค่คนเดียวเขาก็ไม่ได้ห้ามนะคะ ถ้ามีความเห็นยังไงเนี่ยขอร้องนะคะ คือคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าทุกคนอยากให้มันเป็นไปแบบไหนโดยที่มันยังอยู่ในกฎอยู่นะทุกคน โอ้ ในที่สุดนะคะ เราก็ในตอนนี้นะคะ เวลาว่างๆนั้น เราก็จะไป <laughs> ทำการก่อกวนสักนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนโทรหาก่อกวนคนอื่นนะคะ เราจะได้เพิ่มทักษะการก่อกวนนั่นเอง ตรงนี้ทำอะไรกันนะเราขอทำความรู้จักหน่อยเซ คนนี้คือใครนะคะ แนะนำตัวอย่างด้วยความเคารพแล้วกัน <laughs> ตอนนี้คือแบบว่าเคารพก่อนแล้วอีกสักพักซีน่าก็จะแบบว่าก่อกวนเขานะคะ ทุกคน เหมือนคนนี้อยากจะคุยกับเรานะคะ งั้นเราก่อกวนคนนี้แทนก็ได้ คนนี้แบบโกรธสุดๆเลยอะทุกคน อ้าวเดินหนีไปหมดเลย ทุกคนดูนะคะ ซีน่าแบบก่อกวนคนอื่นอยู่ ในขณะที่ไอเดนเอาหนังสือมาอ่าน <gasps> ทุกคนซีน่าได้รับทักษะการก่อกวน เต็มแล้วค่ะ ซีน่ามารีบนอนด่วนเลยโอ้ตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะทุกคนทุกอย่างเนี่ยเป็นหิมะตกไปหมดเลยนะคะป๊อปรู้แล้วทุกคนในระหว่างที่แบบว่าก่อนจะไปทำงานนะคะ จูจีกันดีกว่านะคะ ระหว่างนี้เราก็จะไปดูนะคะ วิวของหิมะที่ตกอย่างสวยสดงดงาม บ้านหลังคาของเรานะคะ จากที่เคยเป็นสีดำนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นสีขาวแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะคือบรรยากาศในระหว่างที่หิมะตกนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้าง นะป๊อปอยากรู้ว่าถ้าไม่มีภาคซีซั่นเนี่ยหิมะก็จะไม่ตกถูกไหมคะทุกคน อันนี้ป๊อปไม่แน่ใจนะคะอ้ายยังไม่เสร็จเลยทุกคน <laughs> ยังไม่เสร็จหมายความว่าอะไร ช่างมันเถอะนะ เราเข้าร่วมก่อนดีกว่านะคะ วันนี้ป๊อปจะตั้งใจทำงานนะคะ เพื่อให้น้องซีน่าของเราเนี่ยได้เลื่อนขั้นเร็วๆนะทุกคนนี่ให้มาดูเครื่องนะคะ เอาคนนี้ก็ได้นะ ขอตัวอย่าง DNA หน่อยอย่าเพิ่งหงุดหงิดเราจะทำงานนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ขอโลหะด้วยนะ เธอมีโลหะหรือเปล่า เวลาเราขออะไรจากสแลบจะให้เสมอนะคะ ทุกคนเรามาขอโลหะ แล้วก็ควบคุมจิตใจให้ซิมไปเปลี่ยนชุด อ๋อ ต้องทำ3ครั้งเลยนะคะ ควบคุมชุดออกกำลังกาย แล้วก็ สุดท้ายขอเป็นชุดทางการแล้วกัน หรือชุดนอนดี ชุดนอนแล้วกันนะ นี่หูมีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เฮ้ย อันนี้คือชุดออกกำลังกายของเขานะคะ ไม่เท่เลยอะโอเค ครบ3ครั้งแล้วนะคะ ว้าว วันนี้เราจะมาประดิษฐ์นะคะ โคมไฟอันล้ำสมัยนะคะ โดยซีน่ากับน้องหุ่นยนต์ที่น่ารักนะคะของเรา วันนี้เราจะทำงานให้ได้ถึง3ขีด เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือโคมไฟอันล้ำสมัยนะทุกคน ว้าว ถึง3ขีดเลยเหรอ เลิศมากนะคะ ต่อไปก็ให้ติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว เอ้าทำยังไงล่ะเนี่ย จานดาวเทียมเราก็เลือกติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว ติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวโอ้โห โอ้นี่คือเหตุผลที่เราสร้างจานดาวเทียมมานะคะ ป๊อปนึกว่าแต่เอาไว้ดูทีวี <laughs> ไม่ใช่เหรอ ต่อไปควบคุมจิตใจให้ทุกคนมีความสุข ว้าวทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย เหมือนใช้สูตรเลยนะทุกคน ควบคุมจิตใจละแวกบ้านให้มีความสุขโดยใช้ดาวเทียมนะคะ คือทุกคนจะมีความสุขนักจากนี้ใน 3 2 1 ติ๊ง มีความสุขยัง ผสมเซรุ่มน้ำมันงู คืออะไรกันเนี่ย ต้องมีดอกเดซี่นะคะ ไม่เห็นจะยากเลยก็ซื้อไง นี่ดอกเดซี่1อัน 12 ซิมโมลิออนเอง ดีนี้เราก็ทำได้แล้วนะคะทุกคน เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็ให้ดื่มนะคะ เราจะตายไหมเนี่ยถ้าดื่ม ดื่มแล้วเป็นยังไงเอ่ย งูมันเลยเข้ามาอยู่ที่เอวเปล่าทีน่าง่วงนอนตั้ง1ชั่วโมงเดี๋ยวทุกคน ตายแล้ว เสียเวลามาก น้ำมันงู อายดูท่าหลับของซีน่าเซ <gasps> ได้700โอเค ความปรารถนาสูงสุดของซีน่าก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็ลดภาระได้อย่างหนึ่งแล้วนะคะ คิดว่าซีน่าน่าจะพร้อมที่จะบอกว่ามีน้องๆอะไรแบบนี้นะคะทุกคน เฮ้ย ใครมา เฮ้ย เหมือนสโนว์อ่ะไม่ใช่อุ้ยแวมไพร์มา เฮ้ย คนนี้ก็เป็นแวมไพร์เหรอ มีแต่คนเป็นแวมไพร์อ่ะทุกคน อะไรอ้าวแล้วเขามาถ่ายรูปอะไรบ้านเราเนี่ยตอนนี้นะคะซีน่ากับไอเดนเนี่ยแบบว่าเดี๋ยวล็อกประตูใส่ก่อนนะ ล็อกประตูใส่ทุกคนยกเว้นสมาชิกครัวเรือนนะคะ ตรงนี้เขาทำอะไรกันอะสองคนนี้ อ๋อ นั่งคุยกันนะคะ ป๊อปคิดว่าแบบ
Hanpe, Tibanahanu,
เราลองสักครั้งหนึ่งดีกว่าซีน่าก็ประสบความสำเร็จเรื่องความปรารถนาสูงสุดไปแล้วนะ
Oslek Jifa, Gunday.
เราจะได้มีน้องโรสแล้วเหรอ คนนี้เป็นอะไรอ้วกอะไรเขากำลังมีความสุขกันอยู่จะมาอ้วกทำไมคะ <gasps> ซีน่ากับไอเดนจะมีลูกกันหรือเปล่านะ เราสามารถตรวจสอบได้ทันทีเลยเหรอเนี่ยฮะ <gasps> ทุกคนซีน่ามีน้องค่ะทุกคน เย้โอ้ซีน่าบอกไอเดนแล้วคือไอเดนเนี่ยเขาอยากจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะเขาก็จะมีความสุขมากๆซีน่าเริ่มท้องโตแล้วอะ
Tupoba. Ram Shali,
ซีน่าทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมาก
Navabe Shumi, Surak,
คือมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้
Benifahep, Timfibus.
แล้วซีน่าท้องโต ทุกคนสามารถบอกป๊อปได้นะคะ ว่าอยากให้ซีน่ามีน้องนะคะ คนแรกเนี่ยป๊อปจะให้เป็นน้องโรสก็แล้วกันนะคะ ส่วนคนที่2เนี่ยเราจะมีกันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนให้ทุกคนคอมเมนต์กันมาแล้วกันนะคะป๊อปอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมกับ challenge นี้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะป๊อปต้องขอตัวลาไปก่อน ทุกคนคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกัน EP หน้าค่ะ